รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนั่งหัวโต๊ะนะคะประชุมคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดกรุงเทพมหานครเห็นชอบจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยครอบครัวมุ่งแก้ปัญหาเด็กนอกระบบกว่า เจ็ดหมื่น คนโดยหวังที่จะดึงกลับเข้าสู่ระบบให้ได้มากที่สุดค่ะ ศาสตราจารย์ดรนฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานประชุมคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดกรุงเทพมหานครโดยมีนายสุเทพเก่งสันเทียปลัดกระทรวงศึกษาธิการและคณะกรรมการเข้าร่วมที่ประชุมค่ะมีมติเห็นชอบให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานครจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยครอบครัว สองร้อยยี่สิบสาม ครอบครัวรวมผู้เรียน สองร้อยสามสิบห้า รายส่วนเขตมัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตหนึ่งจำนวน สิบ ครอบครัว สิบสอง รายและเขตมัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตสองจำนวน แปด ครอบครัว แปด รายพร้อมกันนี้ก็ยังเห็นชอบเกณฑ์การพิจารณาตามกฎกระทรวงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด รวมถึงประกาศให้ผู้ปกครองส่งเด็กเข้าเรียนภาคบังคับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และการจัดสรรโอกาสเข้าศึกษาต่อโดยมีข้อเสนอแนะให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประสานใกล้ชิดกับผู้ปกครองในพื้นที่นอกจากนี้ที่ประชุมก็ยังได้รับทราบการดำเนินงานสำคัญนะคะอาทิการส่งนักเรียนในพื้นที่เข้าศึกษาต่อในสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ห้าสิบเอ็ด คน การพิจารณาแก้ไขคำขออนุญาตจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยครอบครัว หก ครอบครัว การอนุญาตศูนย์การเรียนโดยสถานประกอบการ หนึ่ง แห่ง และการขับเคลื่อนนโยบาย Thailand Zero Dropout เพื่อติดตามเด็กนอกระบบออกนอกระบบการศึกษา เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม คน ซึ่งก็สามารถติดตามได้แล้วนะคะถึง สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบหก คน หรือว่าคิดเป็นร้อยละ หกสิบหกจุดหกสี่ ขณะเดียวกันค่ะที่ประชุมยังได้รายงานถึงความก้าวหน้าโครงการพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาและการมีส่วนร่วมของเครือข่ายเยาวชนและองค์กรชุมชนในการพัฒนาสังคมสุขภาวะโดยทั้งนี้เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา ศาสตราจารย์ดรนฤมลยังได้เข้าร่วมงานครบรอบ แปดสิบสี่ ปี สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา โดยได้สะท้อนปัญหาความต้องการแรงงานทักษะสูงใน อี อี ซี และเรียกร้องให้ภาคเอกชนปรับโครงสร้างค่าตอบแทนเด็กอาชีวะให้ใกล้เคียงกับบัณฑิตปริญญาตรีเพื่อสร้างแรงจูงใจ